สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำแพนเค้กนะคะ เดี๋ยวจะพาทำแพนเค้ก อันดับแรกเลยแล้วก็เติมน้ำใส่ถ้วยนะคะ และใส่แป้งลงไปในถ้วยค่ะ เทส่วนผสมลงในถ้วยแล้วก็จะผสมให้เข้ากัน แล้วก็จะใช้ช้อนตีแป้งกับน้ำให้เข้ากันนะคะ คนจนกว่าแป้งจะรู้สึกว่าแป้งเขาจะไม่ได้เหลวมากค่ะ แค่มันหนืดๆนิดนึง เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ต้มน้ำจะชงกาแฟ เพราะว่าเราจะทำแพนเค้กกินแพนเค้กกับกาแฟนะคะ แล้วก็จะชงกาแฟก่อนเผื่อให้กาแฟเย็นพอดีเราทำแพนเค้กเสร็จแล้วก็จะได้ดื่มไปทานไปพร้อมๆกันกับแพนเค้ก จากนั้นก็ใส่ไข่นะคะ เราใส่ไป4ฟองเลย แล้วก็ตีตีตีให้เข้ากันค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนๆๆไปค่ะ นี่คนเร็วๆเลยนะคะ ตีเร็วๆเลย พอทุกอย่างเนียนเข้ากันแล้ว เราก็จะใส่เพิ่มความหวานนิดนึง เราจะใส่น้ำผึ้ง เกลือ เกลือไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวเค็ม แค่พอไปช้อนให้นัว แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำผึ้งแล้วก็น้ำตาล จากนั้นเราก็ตั้งกระทะไฟอ่อนนะคะ ตักใส่กระทะเลยค่ะ จากนั้นก็กลับด้านนะคะ ประมาณ1นาทีก็กลับด้านเลย ไม่ต้องเอาไว้นาน เดี๋ยวเขาจะไหม้ แพนเค้กของเราก็จะค่อยๆฟูขึ้นนะคะ นี่ค่อยๆฟูแบบนั้นเลยค่ะ พอสุกแล้ว ตักใส่จานค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ราดน้ำผึ้งแล้วก็นมข้นหวาน ได้แล้ว เยิ้มๆ อร่อยๆเลย แล้วเราจะมาชิมพร้อมกัน ใช้มีดหั่นชิ้นพอดีคำนะคะ เข้าปาก รสชาติถือว่าโอเคนะ อร่อยอยู่ค่ะ เนื้อนุ่มๆ เป็นแพนเค้กไข่